มาแล้วครับ นี่คือจุดสูงสุดของประเทศไทย โอ้โหโอ้ นะครับ
โอ้ดีอ่ะ
ขณะนี้เวลา ห้าโมงห้าโมงห้าสิบสามครับ เบิ่งวิวครับ
มีมากเลย
อยู่โน่นมีแสงดาวเหนือ อยู่นี่กะมีแสงอาทิตย์ตกคือกัน โอ้แน่นอน บรรยากาศดีแฮงครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน โอ้ย อยู่นี่จะจะหกโมงแล้วเนาะ ปกติมันมืดแบบนี้เนาะ อยู่นี่มันอยู่ที่สูงมันมันยังยังสว่างอยู่ ปกติหน้าหนาวมันก็จะมืดแล้วนะครับ หกโมงตอนนี้ยังพันมืดเลย
เต็มเปี้ย
อันนี้ขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมพี่ หรือว่าลงมา
นี่มากนี่มากนี่
มาทางนี้ อ๋อยังไม่ได้ไปไปทางนี้เลย
นี่
อย่างอย่างทางนั้นสวยไหมฮะ
จะมีร้านแคนโซมีชิซูแล้วก็ยาโยที่เป็นร้านกาแฟ
อ๋อร้านกาแฟใช่ไหม
ยาโยกับที่เราเห็นอะไรยาโยอยู่ขวามือขึ้นทางขวาใช่ไหม
ครับแต่ถ้าเป็นบอนโซ่นี่จะทำทำใหม่
อัลฟอนโซ โอ้วิวสวยครับบ้านเราก็มีของดีๆเยอะนะครับ โอ้งามแพงเลย สุด
อันนี้มันยังเป็นควันอยู่
อืม
ขึ้นมานี่มันจะสวย
สวยสวย
ถ้ามาตอนที่ฤดูฝนมันจะสวยมากครับ
ครับ
เพราะมันจะเขียวมาก
เขียวแล้วก็มีหมอก
ใช่ครับ
เมฆ
เก็บบรรยากาศไปด้วยครับแต่ว่าอุณหภูมิหนาวด้วยครับเฮเนซี่หนาวด้วยครับ ที่จะมาที่เรามาเราเดินมานะครับ เฮาย่างมาเลยครับเฮาบ่ได้ขี่รถมาเลยครับทางใต้ครับ ฝ่าความสูงหลายร้อยเมตรเลยเด้ ย่างขึ้นมาครับคุณครับ
ปกติมันมีรถพาขึ้นมาส่งอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ จะมีร้าน กระบะที่เล่นของ ไม่รออะไรอยู่รอสิบห้า
แต่เราไม่รอเราเดินขึ้นมาเองแล้วเราก็รู้เลยว่ามันสุดยอดมาก
มีคนดังไฟป่ะ
อู้น้องเบลนี่น้องเบลมาถ่ายรูปทราบแล้วนี่ไปเห็นนะพ่องามแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่างนี้ใช่ไหม
โคตรสวยเลยเออ
เดี๋ยวนั่งนี่
โคตรสวยเลยภาพสวยมากเลยอ่ะ อืม
รู้ว่าอยู่เดียว
โอ้โห นะครับอีกมุมนึงครับ
พวก กำลังเล่นแกะ
โอ้บรรยากาศ ทาเป็นกับพระอาทิตย์ตกดินครับ
เร็วมานั่งนั่งนี่เร็ว ไม่นี่มันเป็นเก้าอี้นั่งนี่
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ตกหรอก โอ้วิวงามแสงพระอาทิตย์ กำลังใดเลย โอ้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 
รถคันนั้นเนี่ยพี่
รถคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ล้อเลื่อนพอดี
บอกเขามารับหน่อย
เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกก็ได้พี่มันจะสวยมาก
ใช่ใช่ใช่บอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ค่าขนมพี่เขา
อืม
ใช่
เขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกเช็คอินให้หน่อย
โอ้ยได้เลย
เพราะเขาบอกผมคุยกับเจ้าของแล้วพี่
ได้เลยผมเช็คอินไปแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายเมื่อกี้ผมเราเช็คอินลง TikTok แล้ว
อันขาวๆนั่นคืออะไรนั่นน่ะ อันนั้นคือในเมืองเหรอพี่ หรือเป็นน้ำเหรอ โอ้บรรยากาศดีมาก
น่าจะน้ำอ่ะ ใช่ไหมครับอ่างเก็บน้ำอ่ะที่เราผ่านมาเมื่อกี้
นะ
ใช่ครับ
อ่าเขื่อนแม่สรวยอ่ะ
อืม อืม
มันอยู่ตรงไหน น่าจะมองไม่เห็นหรอก
เนี่ยฮะ ใช่ไหมเขื่อน
ขาวๆอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่พี่
มันคืออะไร
เป็นบ้าน
เหรอ
ครับ
อ๋อบ้านแบบแบบนี้นะ
ครับ
อืม
โคตรดีอ่ะ ดีมากเลย เนี่ยที่ต้องการอ่ะการมาดอยอ่ะต้องแบบเนี้ย รอบนั้นน่ะ ไม่ได้ไปดอยเท่าไหร่
ไม่ได้
ไปนู้นเนี่ยอยู่
อยู่นะ
น่านอยู่จังหวัดน่าน ที่เนี่ยกับที่น่านที่ไหนสูงกว่ากันนะครับ
เห็นบอลหน้าก็ตก
น่านน่านสูงกว่า
ใช่
แต่ฟิวทางเนี้ยโคตรดีอ่ะ
แต่บางที่นี่แถวดอยตุงมันก็ดีนะพี่
ครับ
จะเป็นป่าเลยแต่มันจะไม่สูงอย่างนี้มันจะไม่โล่ง
อืม
ว้าวแสงสวยมาก
กางเต็นท์ละ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะกางเต็นท์
ตกดิน
เต็มปอดเลย
อืม
สบายบือ เหมือนจะสูงกว่าเพื่อนนะลูกเนี้ยตรงเนี้ย แถวเนี้ย
คุณ บอก เดี๋ยวผมบอกเขาให้พี่รอพระอาทิตย์
ได้